ต้น ที่พูดถึงเรื่องว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นวงจรเนี่ยก็ยกตัวอย่างในเรื่องของการเงินการทองส่วนตัวก็ดีส่วนครอบครัวก็ดี ตรงนี้เนี่ย ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเตือนสติเรา ให้เราสามารถจัดการได้แล้วก็ ไม่ถึงกับ ต้องเสียผู้เสียคนไปนะฮะตรงนี้อยากจะกราบเรียนว่าถ้าศึกษาลึกๆแล้วมีประโยชน์มาก อีกอันหนึ่งเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย จริงๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เคยมีพระราชดำรัสเตือนคนไทยมา ตั้งหลายปีแล้วว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเจอมาแล้วประเทศไทยเจอมาแล้ว เป็นร้อยปีพันปี แต่ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยโดยเฉพาะ การเปลี่ยนแปลงจากกระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยมันมากระทบชีวิตของคนไทยได้ง่าย กว้างขวางแล้วอาจจะรุนแรงได้ เราลองนึกตัวอย่างนะครับเรื่องไข้หวัดนกก็ดีไข้ซาก็ดี โรคซาเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ที่เมืองจีน พอมีข่าวไม่กี่วันเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยนี่หายไปเลยทั้งๆที่ตัวไวรัสยังมาไม่ถึงเมืองไทย รายได้ของคนขับแท็กซี่ที่ดอนเมืองเนี่ยหายไปครึ่งแล้ว มันมีผลกระทบมาเร็วมากในโลกปัจจุบันที่การติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นไปอย่างกว้างขวางนี่นะครับตรงนี้ทรงเตือนมาหลายปีแล้วตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดโน่นเนี่ยแล้วจริงๆพวกเราก็รู้กันแล้วว่าขณะนี้กระแสโลกาภิวัตน์เนี่ย การเปลี่ยนแปลงที่ไหนก็ตามในโลกเนี่ยมันมากระทบเมืองไทยด้วย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสอนให้เราเตรียมความพร้อมที่จะรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกแล้วมากระทบกับประเทศไทย ในปรัชญานี้บอกไว้อย่างนี้ครับรอบคอบมากปรัชญานี้บอกว่าผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีสี่ด้านนะ อันที่หนึ่งคือผลกระทบทางด้านเงินเงินทองทองหรือทางวัตถุ อันที่สองผลกระทบทางด้านสังคม อันที่สามผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วอันที่สี่ผลกระทบทางด้านวัฒนธรรม ปรัชญานี้บอกว่าต้องสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งสี่ด้านภูมิคุ้มกันทั้งสี่ด้านภูมิคุ้มกันด้านการเงินการทองเมื่อกี้พูดถึงแล้วว่ารู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะจ่ายอะไรก็ให้รู้จักว่าพอประมาณมีเหตุมีผล นึกถึงเงินที่เหลือในกระเป๋าอันนี้เป็นต้นนะอันนี้คือผลคือผลกระทบทางด้านการเงินการทองแล้วรู้จักสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านการเงินการทอง อันที่สองผลกระทบทางด้านสังคม ยกตัวอย่างนะครับถ้าเรามีถ้าครอบครัวไหนมีภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมดีก็หมายความว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ย รู้รักสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ไปมาหาสู่กันในระหว่างญาติ เครือญาตินี้ติดต่อสื่อสารกันใกล้ชิดสนิทสนมกัน พูดกันแนะนำกันในสิ่งดีๆงามๆ อันนี้ถือว่าระบบภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมของครอบครัวนั่นดี ถ้าพูดถึงเรื่องโรงเรียนล่ะ โรงเรียนนี้มีภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมดีก็คือโรงเรียนสีขาวนั่นเอง ใครจะเอายาบ้ามาขายก็ไม่มีใครไม่ไม่ใครเอา ใครจะเอาหวยมาเร่ขายก็ไม่มีใครเอาเพราะว่าโรงเรียนนี้เขายึดถือศาสนธรรม ไม่ว่าจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามเขาถือว่าภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมเนี่ยเขาดี นะ แต่ถ้าโรงเรียนนี้ภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมไม่ดี ต่างคนต่างอยู่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับอบายมุขเต็มไปหมดเลยทั้งโรงเรียนนะครับคบชู้สู่สาว อันเนี้ยไม่ดีนะอันเนี้ยไม่ดีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงบอกว่าเรามาช่วยกัน ทำให้ภูมิคุ้มกันทางด้านสังคมของโรงเรียนเนี่ยมันเป็นโรงเรียนสีขาว คราวนี้ด้านที่สามคือด้านสิ่งแวดล้อม ปรัชญานี้เตือนว่าต้องสร้าง ภูมิคุ้มกันทางด้านสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะในบ้านเรา ไม่ว่าจะในโรงเรียนในออฟฟิศทำงานก็ดีในชุมชนชนบทก็ดีนะครับหรือแม้แต่ทั้งประเทศก็ดีเนี่ยเราต้องใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมสร้างความเข้มแข็งทางด้านสิ่งแวดล้อม ดินน้ำอากาศต้นไม้ภูเขาป่าไม้ มีความสมบูรณ์มีความบริสุทธิ์มลภาวะเหลือน้อยมาก คนไทยทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่มีสุขนิสัยที่ดี เรื่องขยะเอ่ยเรื่องการกำจัดขยะ เรื่องการที่จะดูแลเรื่องความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยตั้งแต่ในห้องนอนตัวเองในบ้านตัวเองหน้าบ้านหลังบ้านดูแลหมดนะครับ ถ้า ชุมชนไหนโรงเรียนไหนบริษัทไหนดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมดีเราก็ถือว่า ภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อมนั้นเข้มแข็ง แต่ถ้าตรงกันข้ามเราก็บอกว่าภูมิคุ้มกันด้านสิ่งแวดล้อมนั้นบกพร่อง เป็นโรคเอดส์ทางด้านสิ่งแวดล้อมพูดยังไงสั้นๆนะ เรื่องด้านที่สี่ภูมิคุ้มกันอีกด้านหนึ่งคือด้านวัฒนธรรม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเตือนไว้ในเรื่องผลกระทบทางด้านวัฒนธรรมจากโลกภายนอกแล้วมากระทบประเทศไทย ถ้าเราไม่เตือนตนเองนะครับแล้วเราไม่สร้างวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง วัฒนธรรมไทยวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เข้มแข็งนะครับเราจะถูกครอบงำโดยวัฒนธรรมต่างถิ่นภาษาต่างถิ่นแล้วเราก็เอออห่อหมกเข้าไปด้วยจนกระทั่งลืมความเป็นไทยแล้วก็ละเลยภาษาไทยไป ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยสรุปนะครับเป็นปรัชญาที่ให้เราสร้างความเข้มแข็ง ทุกด้าน ด้านการเงินการทองหรือด้านวัตถุ ด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมและด้านวัฒนธรรม คราวนี้ คำว่าพอเพียงนี่คืออะไรคำว่าพอเพียงนี่คืออะไร ถ้าเราไปทบทวนกระแสพระราชดำรัสหรือพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะในช่วงสิบปีหลังตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ถ้าพวกเราจำได้ ในวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่พวกเราเฝ้า กันว่าปีนี้ท่านจะมีรับสั่งอะไรบ้างเนี่ยนะครับ หลายๆครั้งรับสั่งถึงทรงอธิบายถึงคำว่าพอเพียง หลายๆครั้งที่รับสั่งว่า ถ้าเอาไปใช้สิแล้วจะทุกคนจะมีความสุข พอเพียงเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่สามอัน หนึ่งก็คือพอประมาณ สองก็คือความมีเหตุผล และที่สามก็คือ ภูมิคุ้มกันไม่บกพร่อง เราตัดสินใจจะจ่ายอะไรจะลงทุนอะไรจะซื้ออะไรจะกู้อะไรนี่นะครับถ้าเรา คิดถึงสามองค์ประกอบเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในขอบเขตของคำว่าพอเพียง ผมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น เอาละเรามีฐานะดีเราไม่เป็นหนี้ใครเราอยากได้กระเป๋าถือราคาพันสอง มีอยู่แล้วใบหนึ่ง ถามว่าราคาเป็นไงพอประมาณไหมพอประมาณตามอัตภาพเนี่ย มีเหตุผลเพราะว่าเรามีเพียงใบเดียวขอสำรองสักใบนะ แล้วก็ภูมิคุ้มกันเป็นยังไงบ้างด้านเงินด้านทองก็ยังพอมีอยู่ไม่เป็นหนี้ใครนะครับ ซื้อแล้วก็ยังเหลือเงินอีกเยอะเอาซื้อเถอะครับตัดสินใจไปเลยนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีอีกท่านหนึ่ง เงินเดือนก็น้อย กระเป๋ามีแล้วสามใบ แล้วก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่ แล้วอยู่ๆอยากจะได้ใบที่สี่ราคาพันสองเนี่ยอันนี้อาจจะบอกว่าไม่เป็นไปตามอัตภาพก็ได้ แล้วอาจจะบอกว่าไม่มีเหตุผลก็ได้ แล้วอาจจะบอกว่ามันไปกระทบกับภูมิคุ้มกันทางด้านการเงินน่ะ ที่มันเหลืออยู่มันเป็นหนี้อยู่แล้วอ่ะเราไปเพิ่มหนี้ทำไม มันไม่มีประโยชน์มันไม่มีเหตุผลเนี่ยนะครับความว่าปรัชญาเศรษฐพอเพียงเนี่ยมันเป็นเครื่องเตือนสติ เป็นเครื่องเตือนสติเพราะมันมีองค์ประกอบสามให้ต้องคิดถึง หนึ่ง มันพอประมาณหรือว่ามันสุดโต่ง น้อยเกินก็ไม่ดีมากเกินก็ไม่ดี พูดถึงการใช้จ่ายเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะ ทรงอธิบายถึงคำว่าประหยัดเนี่ยมากว่าประหยัดเนี่ยมีประโยชน์ ประหยัดไม่ใช่ขี้เหนียวประหยัดไม่ใช่ฟุ่มเฟือย